ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม
จอมซนมนตรา
ลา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  พระยายมราชให้มนตราทำความดี รู้แยกแยะชั่วดีจึงจะมีทางกลับสวรรค์ มนตรานางฟ้าจอมแก่น ทำทำทำความดี อยากชวนเด็กๆทุกคน ทำความดี มาทำความดีกันนะ รวมแรงแข่งขันรวมกันทำดีลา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 
ตอนเด็กมือบอน ความเดิมตอนที่แล้ว
อ๋อ นั่นไง อยู่นั่น โอ้ยแย่แล้วเหลือเวลาไม่ถึงนาทีแล้ว คุณครูลงก่อนนะเจ้าค่ะมันตามมาแล้วเจ้าค่ะ
แล้วนะขออะไรสักอย่างนะ ต่อไปถ้าคิดจะทดลองอะไรอ่ะก็ปรึกษากันก่อนนะ จะได้ช่วยกันระวัง เพราะถ้าเกิดเรื่องอีกอ่ะน้าบาปคงหัวใจวายแน่ๆเลย
เอ้ยน้าบาเป็นอะไรอะฮะกระตุกกระตุก
เง เง เง
อะไรเป็นอะไรอะ
เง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 
ณท้องพระโรง ที่ยมโลก
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่เม เมื่อคืนฝันดีหน้าตบฝันเห็นคางคกโอ้ยน่ากอดจริงๆร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เรา เอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยนั่นอะไรอ่ะจะวายตายแล้วใครมามือบอลพ่นกำแพงที่ยมโลกล่ะเนี่ยดูสินรกก็ไม่เว้นเด็กพวกนี้นี่จริงๆเอาไงดีล่ะถ้าท่านยมเห็นนะต้องตายแน่ๆเลยกับบานหนอกับบานถูกหักเงินแน่ๆเลยเนี่ยโอ้โหตัวมันเริ่มเฮิ่มเลยโอ้โหเงินเดือนเดือนละเจ็ดบาทจะเหลือสักกี่บาทล่ะเนี่ย
เฮ้ยนินทาอะไรฉันเจ็ดโมงเจ็ดบาทอะไรกัน
เยอะ เออ
ฮะเจ้ากบาลน้อยข้าได้ยินนะ
อย่าพูดปั๊บมาปุ๊บเลยทำตัวแข็งชิดกำแพงดีกว่า
โอ้ยทำตัวแข็งนึกข้าไม่รู้เหรอฮะเอาเสียมมาแคะดีไหมน้อยบังอาจนักนินทาข้าลับหลังอย่างนั้นนะฮะเจ้ากบาล
ว้ายกระบาลเปล่านะพะยะค่ะกระบาลไม่ได้พูดอะไรเลยท่านยมหูฝาดหูเฟื่อนไปหรือเปล่าเนี่ยฮะแหมจริงๆเลยพูดอะไรที่ไหนกันแล้ว
เอาว่าข้าแก่แล้วใครได้ยินนะที่เจ้าพูดอยู่นะหน่อยไอ้เจ้านี่ลับหลังไม่ได้นินทาเจ้านายอาจไส้เข็ด
สงสัยท่านยมแก่แล้วจะหูแว่วสละมังพยักข้าแหมได้ยินไปเองละมั้งคิดเองเออเองอะ
นี่นะแววนี่นะแววเคกบาลซะเลยโอ้ย
จะโอ้ยไหวโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
บ้าที่สุดเลยนะแกแกนี่มาทำอะไรยืนรอบๆล่อแถวเนี้ยมีเรื่องอะไรเหรอฮะเจ้ากบาล
เออ เยอะ เออ
มันวันทำสิ่งที่ถูกต้องบ้างสิ
โอ้ยเปล่าเปล่าไม่มีอะไรนะพยักข้าโอ้ยมีอะไรที่ไหนอะ
เปล่าอะไรกันก็เห็นอยู่นี่นะยืนแบบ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 พอเห็นข้ามาทำเจี๊ยกติดกำแพง
บอกว่าไม่มีก็ไม่มีอะไรสิแหมรู้สึกโมโหขึ้นมาเหมือนกันนะเนี่ยฮะ
หน่อยระเบิดความโกรธเหรอแต่รู้สึกซ่อนอะไรอยู่ข้างหลังใช่ไหมเจ้ากบาลบังอาจมากนะวันนี้ระเบิดความโกรธออกมาเหรอ
อืม อืมอ่ะ
ฮะ
ลืมตัวไปหน่อยอ่ะคือแบบพูดเบาๆก็ได้ท่านยมไม่เห็นจะต้องตะโกนโหวกเวกขนาดนั้นเลยอยู่กันแค่เนี้ยใกล้ชิดกันเนี้ย
ว่าไง บังอาจโยนอีกแล้วเหรอขอเขกสักโป๊กดีไหมฮะเจ้ากบาลแกจะฉันจะเอาใหญ่แล้วนะฮะ
วันๆเอาแต่แต่แขกหัวกระบาลอยู่นั่นแหละ
ทำไมยายเขกถอยไป
ใช้อำนาจขู่จริงๆเลย
เฮ้ย อะไรนั่นน่ะว้ายตาเถตกใต้ถุนอะไรกันนี่โอ้โห ศิลปิน in the wall อีกแล้วไข่น้ำมือบอลจับได้แล้วก็จะส่งลงนรกให้อยู่ในนรกนั่นร้อยปีเลย
งั้นเราไปดูวิดีโอเทปดีกว่าว่าเป็นฝีมือของใครนะพยัคฆ์ขาดท่านยม
พูดชักช้าอยู่แล้วล่ะก็รีบเอามาสิก่อนที่ข้าจะหักเงินเดือนเจ้ามาทาสีกำแพงใหม่รีบไป
โหท่านยมแค่นี้กระบาลก็จะกินเกลือแล้วก็แกลบอยู่แล้วยังจะหักอีกเหรอ
พูดมากอยู่ได้เดี๋ยวก็หักให้หมดทำงานฟรีเลยดีไหม ยังมาลอยหน้าลอยตาอีก
อืมเอาไปแววพยาคาแต่ก็ไม่ได้นำพาจริงๆเลยนะเนี่ยท่านยมมาแหมเจ็ดบาทแค่เนี้ยทำเป็นขู่เข็นใช้อำนาจจริงๆ
ณเมืองมนุษย์ โรงเรียนดอนหอยหลอด ชื่อน่ากินน่ากิน เฮ้ยคุณครูมาแล้วยังเนี่ย
อืมนั่นสิ
เดี๋ยวก็มาแล้ว
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มายังมายัง
อืม
ลืมทำกันบ้าน
นั่งเฉยๆเถอะ
นึกอยู่แล้ว
สงสัย
อยู่แล้ว
เชียว
เฮ้ยคุณครูมาแล้ว
ฮะ
นั่นไง
นักเรียนเคารพ
นักเรียนเคารพ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะคุณค
ครับ
คุณคร
รู
ู
สวัสดีนะจ๊ะเด็กๆนักเรียนทุกคนเรามาเช็คชื่อกันก่อนนะจ๊ะ สุรีน้อยหนาสมชาติมนตราบุญบาปขนมเหนียวในหนึ่งในสองเปียกปูนเข็ม มากันครบทุกคนไหมจ๊ะที่ครูขานชื่อ
มาครับมาค่
มาครับครบทุกคนค
ครับ
ะ
รับ
ดีมากจ้า เอาแล้วนะจ๊ะถ้างั้นเรามาเรียนกันต่อเลยนะจ๊ะในชั่วโมงต่อไปนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะจ๊ะวิชาต่อไปนี้ครูก็จะมีการบ้านให้กลับไปทำที่บ้านด้วย ตั้งใจฟังครูสอนให้ดีนะจ๊ะแล้วก็เอากลับไปทำการบ้านแล้วเอามาส่งคุณครูนะจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะ
เย้เย้ได้เวลาไปวิ่งเล่นแล้วชยโยดีใจจังเลยได้เวลาไปวิ่งเล่นแล้วชยโย
โอ้โห กระโดดใหญ่เลย เอ้ย
ดีใจจังนี่ดี
เอา
เฮ้ยหยุดกระโดดได้สักทีมามนตราก่อนจะไปวิ่งเล่นน่ะกินข้าวกันก่อนดีมาฮะหิวจะแย่อยู่แล้วนะ
จัง อืมก็จริงสิเจ้าค่ะมนตราลืมไปเจ้าค่ะเฮ้ขอโทษทีนะเจ้าค่ะเฮ้มนตราอยากไปวิ่งเล่น
ณโรงอาหาร
อิ่มไหมยังอ่ะเดี๋ยวถ้ามนตรากินเสร็จแล้วเราไปวิ่งเล่นกันนะเจ้าค่ะ
นั่นนะสินะนี่มันพักเที่ยงนี่นะไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาวิ่งเล่นก็ได้เร็วเถอะหิวแล้วอะ
ใช่อะสิกองทัพน่ะต้องเดินด้วยท้องนะเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมล่ะมนตราฮะ
เอออะไรนะเจ้าคะมนตราไม่เห็นจะเข้าใจเลยกินข้าวดีกว่า
อืม
ณหน้าชั้นเรียนเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับพวกมนตรา
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
หา อืม
โอ้ยเต็มไปหมดเลย
เลอะเทอะหมดเลย
นั่นนะสิ นี่มันอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้ออกไปยังไม่เป็นแบบนี้เลยอ่ะใครนะมือบอลมาวาดรูปจนทำให้ห้องเลอะเทอะแบบนี้อ่ะดูสิเลอะไปหมดเลยอ่ะ แล้วนี่จะทำความสะอาดกันยังไงดีล่ะเนี่ยเฮ้ย
นั่นนะสิเนอะแบบเนี้ยเดี๋ยวครูมาคงโดนทำโทษกันแง่เลยอ้าวแล้วนี่อะไรกันล่ะจ๊ะเนี่ยฮะทำไมห้องมันไม่ได้สกปรกแบบนี้เนี่ยฮะใครทำเนี่ยบอกครูมาสิฝีมือใครเป็นคนทำแบบนี้
อ๋อ
อ๋อ
อืมคือว่าไม่ทราบเจ้าค่ะมนตรามาก็เห็นแบบนี้แล้วเจ้าค่ะคุณครู มนตราไม่ทราบเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนะเย็นเนี้ยทุกคนก็ต้องอยู่ช่วยกันทำความสะอาดห้องกันแล้วกันนะ ต้องทำให้สะอาดเรียบร้อยด้วยนะเข้าใจไหม
และแล้วก็ถึงวันต่อมาณห้องเรียน เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็จะเกิดขึ้นอีก
โอ้
หาย
โอ๊ ย อีกแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว ฮะอะไรกันเนี่ยเมื่อวานนี้นะเราทำความสะอาดกันแล้วนี่นาเมื่อตอนเย็นน่ะใช่ไหมนักเรียน ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้อีกเล่าทำไมฮะไอ้นั่นน่ะสิคะคุณครูขาแล้วนี่ใครมาทำละอีกก็ไม่รู้เนี่ยมือบานจังเลยนะคะแย่จังเลยนะ แบบนี้น่ะมีใครเห็นบ้างไหมว่าใครเป็นคนทำเนี่ยฮะบอกครูมาสิ ใครเป็นคนทำ
ไม่เห็นครับไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
โอ้ย
ถ้าไม่มีใครเห็นนะ ถ้างั้นเย็นนี้ก็อยู่ทำความสะอาดกันอีกแล้วค่อยกลับบ้านกันก็แล้วกันนะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนะ เมื่อวานก็ทำความสะอาดแล้วแท้ๆนี่นา
นั่นน่ะสินะสงสัยจริงๆว่าใครเป็นคนทำอ่ะเนาะอย่างนี้นะเราต้องสืบให้ได้นะเจ้าคะว่าใครเป็นคนทำอย่างนี้
แต่ตอนเนี้ยเรากินข้าวกันก่อนได้ปะหิวแล้ว
แป๋ว
และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีก
โอ้ยแย่
อะไรกันเนี่ย อีกแล้ว
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเพิ่งล้างไปแบบแบบ
ดูนั่นสิเข็มฝาห้องเลอะเทอะอีกแล้วเห็นไหม
เฮ้ยนั่นน่ะสิใครเป็นคนทำนะถ้ามันจะทำแม่งทำแม่งแล้วนะเจ้าคะเดี๋ยวมนตราจัดการให้ดีกว่านะเจ้าคะเดี๋ยวนะอะเอ๋ใครเรียกเทวดาหนูเดี๋ยว หนูเดี๋ยวก็มาตามคำขอแล้วนะขอรับเจ้ยมาได้ยังไงเนี่ยคุณเทวดาหนูเดี๋ยวทำเอามนตราตกกระจายแล้วนะเจ้าคะเนี่ยคุณหนูเดี๋ยว ก็ได้ยินใครเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มานะสิขอรับจริงไหมล่ะ อ้าวเทวดาหนูเดี๋ยวนี่แหมเป็นอย่างนี้ทุกตอนเลยนะเนี่ยนะ
มนตราเราก็ให้เทวดาหนูเดี๋ยวช่วยสิ
อืมเจ้าค่ะก็ดีเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
แปวว้าว
เฮ้ย
อย่างนี้ทุกทีเลยจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะงั้นให้เทวดาหนูดีจัดการให้ก็ได้นะเจ้าค่ะคุณเทวดาหนูดีเจ้าค่ะ
จะเอาว่ายังไงขอรับ มีอะไรให้เทวดาหนูดีรับใช้ขอรับบอกมาเลยทำได้ทุกอย่างไม่แพ้เทวดาหนูเดียวนะขอรับ
ก็ไม่รู้ว่าใครนะสิมามือบอลเขียนฝาผนังห้องซะเลอะเทอะไปหมดเลยอะดูสิแย่มากเลยอะฝีมือใครก็ไม่รู้ คุณเทวดาหนูดีช่วยหน่อยสิเจ้าคะมนตราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าใครเป็นคนทำกันแน่
ได้เลยขอรับ ถ้างั้นเทวดาหนูดีขอแปลงร่างก่อนนะขอรับโอมกระดุกกระดุยกระดุกกระดิกขอแปลงร่างเป็นแว่นพิเศษ เพียง ถ้าอย่างนั้นมนตราขอใส่แว่นพิเศษขอดูคนทำหน่อย อืม ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันจ้องมาตรงนี้อีกแล้วโอ้ทุกทีเลยพอมันใส่แว่นท็อปเจริญมันเห็นเราทุกที
นั่นไงหยุดนะเจ้าแมลงปีศาจมาให้มนตราจับซะดีๆนะเจ้าคะทำแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าคะเลอะเทอะไปหมดเลย
ขอโทษนะวันนี้ฉันไม่ใช่แมลงปีศาจฉันเป็นจิ้งจกปีศาจ
มาให้จับซะดีๆ
ไม่มีทางแวบหลบแวบหลบอ้าวโอ้ยมือมือมือเฮ้ยมือตะปบแล้วว้ายมือยักษ์
นี่แน่จับได้แล้ วจับได้แล้วนะเจ้าคะคุณแมลงปีศาจ
โอ้ยท่าทางเราจะไม่รอดแล้วออกจากร่างจิ้งจกดีกว่าเป็นแมลงอย่างเดิมก็แล้วกันนะอย่าบีบนะอย่าบีบนะไม่งั้นลองตักแกเปลี่ยนร่างอื้อหือ
หนีไม่พ้นหรอกเจ้าค่ะ อืม อ้าวแน่จริงก็อย่าหนีสิเจ้าคะคุณแมลงปีศาจมานี่มาให้จับซะดีๆ
อยู่ให้โง่เลยไงไปก่อนดีกว่าอุ้ยหางตัวเองน่าเกลียดน่าเกลียดตักแกตักแก
ณยมโลก
อืมเกรงไปหมดแล้วเนี่ยกระบาลทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ ใช้วิดีโอเทปเก่ามากทำไมไม่ใช้บลูเรย์หรือว่าดีวีดีอะฮะ
จะบ้าเลยไงของมันแพงแล้วต้องรู้จักบังหยัดงบหน่อยประเทศชาติจะได้เจริญเอาวิดีโอวงจรปิดมาดูอย่ามาพูดมากเดี๋ยวมันตัดกันเดือนเหลือสามบาทห้าสิบเลย
โอ้พูดเบาๆก็ได้ท่านโยมหูกระบาลจะแตกอยู่แล้วอยู่กันแค่นี้เองไม่เห็นจะต้องตะโกนเอตโลโฟนิกขนาดนั้นเลยก็ได้เนี่ย
หนอยสมบัติสำนวน
โยม ว้าว อุ้ยเยอะ
สมบัติสำนวน
โอ้ยท่านโยมไอ้แขกหัวกระบาลอีกแล้วเดี๋ยวคืนนี้ละเมอฉี่รดที่นอนพอดีเลยนะเนี่ยโอ้ยลุกแก่อำนาจบันดาลโทสะสิ้นดีจริงๆเลยแต่ก็มิได้นำพาที่สุดเลยนะท่านโยม
เฮ้ย
เอาละก็ได้เปิดให้ดูแล้ว
เฮ้ยมันเถียงมันเถียงดีนะว่าค่าจ้างถูกโอ้ยฮะอ๋อตัวการนี่นี่ไงหลักฐานเจ้านี่เองทำไมเจ้าทำลงไปแบบนี้กระบาลเจ้าบอกมาสิก่อนที่ข้าจะพันกระบาล
นะ โอ้ย โอ้โอ้ท่านยมฟังกระผมก่อนนะครับกระผมมีเหตุผลจริงๆเลยนะครับคือว่าแบบนี้นะครับฟังอาจารย์
ไม่ฟัง
โอ้โห
ไม่ฟังเจ้าจะต้องโดนหักเงินเดือน
เดี๋ยว โอ้แม่
และติดคุก
อือหือ
ไปเช็ดขี้อีกาอีกข้าไม่ฟัง
โอ้โหหนักมากเลยที่กระผมทำไปเพราะว่าเก็บกดนะพะยะค่ะคือโดนแขกหัวทุกวันก็เลยไประบายกับผนัง
เก็บกด เก็บกดเหรอเก็บกดถ้าอย่างนั้นอีกโป๊กกันแล้วกันอย่าอยู่เล
<laughs> ช่างศิลป์เก่าครับ <laughs> โอ้แต่ก็ไม่ได้นำพา
ย